โจทย์กำหนดให้ z เป็นจำนวนเชิงซ้อนที่สอดคล้องกับสมการ z กำลัง4บวก1เท่ากับ0สิ่งที่โจทย์ถามนะครับน้องก็คือค่าของ z บวก1ส่วน z ทั้งหมดนี้ใส่เครื่องหมายค่าสมบูรณ์ แล้วนำมายกกำลังสอง มีค่าเท่ากับข้อใดต่อไปนี้ น้องลองมาสังเกตสิ่งที่โจทย์ถามดูนะครับ ค่า z ตัวนี้เนี่ยน้องอยากทำส่วนให้มันเท่ากันก็คือส่วน z น้องเอา z มาคูณบนคูณล่าง น้องจะได้เป็น z กำลังสองส่วนด้วย z ซึ่งถ้าเกิดน้องเอาค่าทั้งหมดเนี้ย มายกกำลังสอง z กำลังสองเมื่อกี้เนี้ยก็จะกลายเป็น z กำลังสี่ ดังนั้นสิ่งที่โจทย์ถามเนี่ยน้องก็สามารถเขียนให้มันอยู่รูปเทอมของ z กำลังสี่ได้นะครับ ซึ่งเทอมของ z กำลังสี่เนี่ยโจทย์ก็กำหนดมาให้เทอมหนึ่งด้วยนะครับ น้องลองมาทำค่าของสิ่งที่โจทย์ถามให้มันอยู่รูปของเทอมของ z กำลังสี่กัน z ตรงนี้นะครับน้องก็ทำส่วนให้มันเหมือนกันก็คือส่วน z น้องเอา z คูณบนคูณล่างน้องก็จะได้เป็น z กำลังสองส่วนด้วย z ดังนั้นบวกกันตรงนี้ส่วนก็คือ z นะครับ ซึ่งจากความรู้พื้นฐานนะครับ z ยกกำลัง n แล้วใส่เครื่องหมายค่าสมบูรณ์ จะมีค่าเท่ากับ z ใส่เครื่องหมายค่าสมบูรณ์ แล้วยกกำลังด้วย n สูตรนี้นะครับน้องมันหมายความว่าเลขชี้กำลังเนี่ยน้องสามารถเอามาข้างในเครื่องหมายค่าสมบูรณ์ได้ ดังนั้นนะครับน้องตรงนี้ก็เหมือนกันเลขชี้กำลังเนี่ยน้องสามารถเอามาข้างในเครื่องหมายค่าสมบูรณ์ได้ น้องก็จะได้เป็นค่านี้ ก็คือ z กำลังสอง บวก1ส่วนด้วย z ค่าทั้งหมดนี้ ยกกำลังด้วย2แล้วใส่เครื่องหมายค่าสมบูรณ์ ซึ่งค่านี้นะครับน้องมันหารกันอยู่น้องสามารถเอากำลังสองเนี่ยเข้ามาแจงได้จะได้เป็น z กำลังสองบวก1ทั้งหมดกำลังสอง ส่วนด้วย z กำลังสอง ซึ่งค่า z กำลังสองบวก1ทั้งหมดกำลังสองเนี่ยก็จะมีค่าเป็น หน้ากำลังสองน้องก็จะได้เป็น z กำลังสองทั้งหมดกำลังสอง ยกกำลังซ้อนกันและชี้กำลังคูณกันได้2คูณ2ได้4น้องก็จะได้เป็น z กำลัง4นะครับ บวก 2หน้าหลังน้องก็จะได้เป็น2คูณกับ z กำลังสอง คูณกับ1บวก หลังกำลังสองก็คือบวกด้วย1กำลังสองก็คือ1นะครับ ดังนั้น z กำลังสองบวก1ทั้งหมดกำลังสองตรงนี้น้องจะเขียนได้เป็น z กำลัง4บวก 2z กำลังสองบวก1ทีนี้ปั๊บน้องก็ลองดูนะครับ z กำลัง4บวก1เนี่ย โจทย์ก็บอกมานะครับว่ามีค่าเท่ากับ0ดังนั้นสิ่งที่โจทย์ถามน้องก็จะได้เป็น ค่าสมบูรณ์ของ ตัวเศษก็คือ 2z กำลังสองบวกกับ0ก็คือ 2z กำลังสอง ส่วนด้วย ตัวส่วนก็คือ z กำลังสอง z กำลังสองเศษกับ z กำลังสองส่วนก็ตัดกันไปนะครับ ดังนั้นน้องก็จะเหลือแต่ค่าสมบูรณ์ของ2นะครับ ค่าสมบูรณ์ของ2ก็จะมีค่าเป็น2ก็จะตรงกับตัวเลือกที่2ดังนั้นข้อนี้ตอบข้อ2โอเคนะครับ